สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ทำคลิปแนะนำตัว YouTube ของตัวโทรศัพท์ ขึ้นไปเล่นบนทีวีของสมาร์ททีวีของ samsung นะครับหรือสมาร์ททีวีของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ มันจะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือคลิปที่แล้วที่ผมทำไปมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยมาทำให้ใหม่ นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับอัปเดตตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยว ถ้าลูกค้าเล่น YouTube กับโทรศัพท์บ่อยๆนะครับหรือเล่นคาราโอเกะกับโทรศัพท์บ่อยๆนะครับอยากส่งขึ้นไป บนตัวทีวีนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับหลักๆนะครับก็จะมี2วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือเราใช้ Wi-Fi เดียวกันกับที่บ้านนะครับก็คือใช้ Wi-Fi วงแลนเดียวกันนะครับวิธีแรกนะครับวิธีที่2ก็คือเราแชร์ Hotspot จากตัวโทรศัพท์ ไปใช้บนทีวีนะครับคือวิธีที่2นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูทั้ง2วิธีเลยนะครับ วิธีแรกเลยนะครับลูกค้านะครับให้ลูกค้าเช็คดูนะครับ อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์นะครับว่าเราใช้ Wi-Fi วงแลนเดียวกันกับทีวีหรือเปล่า ถ้าสมมุติเราใช้วงแลนเดียวกันแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าเข้าไปในตัว YouTube ได้เลยนะครับ พอเข้าไปในตัว YouTube แล้วนะครับมันจะมีสัญลักษณ์การแชร์นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามหาตัว ทีวีของเราว่าทีวีบ้านของเรามันจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ให้ลูกค้าติ๊กเข้าไปที่รุ่นได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ แล้วเราก็เข้าไปค้นหาหรือว่าไปเล่นคาราโอเกะ ไปค้นหาอะไรเราก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปแล้วก็สามารถเพย์หรือบวกคิวได้เลยนะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi วงแลนเดียวกันมันจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับเราสามารถเล่นได้เลยนะครับกดเพย์แล้วเล่นได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับลูกค้าถ้าวงแลนเดียวกันมันจะง่ายมาก นะครับ วิธีที่2นะครับกรณีที่เราใช้ ตัว อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์หรือว่าแชร์ hotspot จากโทรศัพท์ขึ้นทีวีนะครับ ก็ให้ลูกค้าเช็ค ดูนะครับว่าตอนนี้เราใช้ อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปใน YouTube เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวแชร์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวโทรศัพท์เราก็จะหาตัว ทีวีไม่เจอเพราะเราใช้ตัว เครือข่ายของโทรศัพท์นะครับเราก็ต้องไปที่คำว่าลิงก์ด้วยรหัสทีวีนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับมันจะขึ้นให้เราใส่รหัสลิงก์นะครับรหัสลิงก์ตัวนี้นะครับเราเอามาจากไหนนะครับเรามาจากทีวีนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการเข้าทีวีหารหัสลิงก์นะครับ ลูกค้าก็กด เมนูนะครับแล้วเข้าไปในตัว YouTube ของทีวีนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ลูกค้าเลื่อนซ้ายนะครับ แล้วก็ลงมาที่คำว่าตั้งค่านะครับการตั้งค่าแล้วกดโอเคเข้าไป นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ที่มีคำว่าลิงก์ด้วยรหัสทีวีเห็นไหมครับมันจะขึ้นตัวเลขทางขวามือให้เรานะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็นั่นแหละครับ ใช้ตัว ลิงก์ด้วยรหัสทีวีเนี่ยเข้าไปพิมพ์ในตัวโทรศัพท์ นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับมีกี่ตัวแล้วก็พิมพ์ให้หมด เสร็จแล้วกดคำว่าลิงก์ได้เลยนะครับ กดคำว่าลิงก์เสร็จแล้วเห็นไหมครับมันก็จะไปเชื่อมต่อที่ตัวทีวีเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้มันก็ต้องใส่รหัสลิงก์ด้วยเพราะว่ามันเป็นเครือข่ายของโทรศัพท์ นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นคาราโอเกะอะไรได้เหมือนกันกับ เล่นได้เหมือนกัน ครับ ง่ายนะครับลูกค้าสามารถบวกคิวนะครับหรือเล่นได้เลยนะครับสามารถดูคิวที่เราบวกไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะบวกคิวไปได้เลยนะครับไม่ยาก ครับบวกคิวอันนี้กรณีที่ลูกค้าเล่นคาราโอเกะบ่อยๆก็ยิ่งดีเลยครับเพราะเราไม่ต้องไปค้นหาบ่อยๆเรามาบวกบวกบวกไว้เลยครับ จะง่ายขึ้นในการเล่นเพลงต่อไปครับ แต่สมมุติเราบวกไว้แล้วนะครับเราอยากเข้ามาเล่นในที่เราบวกไว้แล้วก็เข้ามาแล้วก็กด ที่เข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะไปเล่นทันที นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะง่ายขึ้น นะครับ อันนี้เอาไว้ให้ลูกค้าเล่นคาราโอเกะบ่อยๆนะครับตัวนี้จะสะดวกมากๆนะครับ ง่ายๆนะครับลูกค้าก็คือถ้าลูกค้าเล่นคาราโอเกะอะไรบ่อยๆเงี้ยเผื่อเราต่อเข้าเครื่องเสียงอยากเล่นคาราโอเกะบ่อยๆเงี้ยถ้าเราทำ ที่ผมแนะนำก็คือ YouTube ขึ้นทีวีอย่างเงี้ยเราสามารถไปบวกคิวไว้ นะครับบวกคิวไว้นะครับได้ทีละหลายๆเพลงหรือว่าเราบวกเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าในคิวแล้วก็ไปหาเล่นดูที่เราบวกไว้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับลูกค้า อันนี้ก็มาทำให้อัปเดตให้ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับก็ถ้าลูกค้า ไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าชอบใจเพจนี้หรือว่าชอบใจคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์ ติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม